ความต่างของเฟรม Kalex และก็ Boscoscuro ใครเจ๋งกว่ากัน หากจะพูดถึงรถแข่งรุ่น Moto2 ถ้าไม่พูดถึงเฟรมของตัวรถก็คงเป็นไปไม่ได้ เพราะสิ่งสำคัญในการทำม้าแข่งให้ออกมาแรง มักจะมีชื่อของเฟรม Kalex และก็ Boscoscuro เด้งขึ้นมาแน่นอน ความต่างของทั้งสองแบรนด์คืออะไร เฟรม Kalex ค่ายนี้เน้นการออกแบบที่ยืดหยุ่น ปรับแต่งง่าย รับสไตล์การขับขี่ได้หลายรูปแบบ จะสนามไหนก็ไม่หวั่น ส่วนเฟรมของ Boscoscuro ชื่อเดิมก็คือ Speed Up ขึ้นชื่อเรื่องของความเร็วทางตรง และเข้าโค้งที่มั่นคง เมื่อเทียบกันแล้วเฟรม Kalex ครองใจทีมแข่งเกือบ 90%ส่วน Boscoscuro มีทีมที่เลือกใช้น้อยกว่า แต่ยังทำผลงานได้ดีในบางสนามเท่านั้น แต่ในปีที่ผ่านมาไอโอกุระแชมป์โลกรุ่น Moto2 เขาใช้เฟรม Boscoscuro และก็สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้เฉยเลย เพราะฉะนั้นในปี 2025 คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เฟรมอย่าง Kalex จะต้องมาทวงบัลลังก์คืนได้หรือไม่ รอติดตามมันส์แน่นอน